ถ้าคุณอยากกล้ามใหญ่ไวขึ้นอีกหนึ่งส่วนสามเท่า ผมอยากให้คุณทำตามสิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้เลยครับ สิ่งที่ว่าเนี่ยคือผมอยากให้คุณกินสิ่งหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่มีงานวิจัยจำนวนมาก พิสูจน์มาแล้วว่ามันช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้จริง และยังปลอดภัยอีกด้วยนะครับ สิ่งที่ว่านั้นเนี่ยก็คือครีเอทีนโมโนไฮเดรตครับ การที่เรากินครีเอทีนเนี่ยมันจะช่วยเข้ามาเสริมทำให้เรา progressive overload ได้ง่ายขึ้น แปลว่าเราจะสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สิ่งที่เราต้องการเวลาเล่นเวทเนี่ยคืออยากให้กล้ามเนื้อของเรามี เอ ที พี พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่กล้ามเนื้อเนี่ยจะได้มีแรงมากที่สุดครับ ซึ่งครีเอทีนเนี่ยพอมันเข้าไปในเซลล์กล้ามเนื้อของเรา มันจะสร้างครีเอทีนฟอสเฟต แล้วเจ้าฟอสเฟตตัวนี้เนี่ยก็จะถูกเก็บสะสมในกล้ามเนื้อของเรา เพื่อเป็นตัวช่วยให้สามารถสร้าง เอ ที พี ใหม่ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ แปลว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะมีพลังงานพร้อมไว้ใช้อย่างสม่ำเสมอสำหรับกิจกรรมที่ต้องใช้แรงเยอะๆในระยะเวลาอันสั้นอย่างการเวทครับ เท่ากับว่าเราจะฝึกเวทได้อย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่องมากขึ้น และทำ progressive overload ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณเจฟเนี่ยเขายังสรุปจากงานวิจัยให้เราด้วยนะครับว่าครีเอทีนโมโนไฮเดรตเนี่ยจะช่วยให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้ไวขึ้นประมาณหนึ่งส่วนสามเท่าด้วยครับ เช่นสมมติว่าปกติคุณต้องการเวลา ห้า เดือนในการสร้างกล้ามเนื้อ ห้า ปอนด์ครีเอทีนเนี่ยจะลดระยะเวลาตรงนี้ให้เหลือแค่ สาม เดือนครึ่งครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะเสียเงินกับอาหารเสริมเพื่อกล้ามเนี่ยครีเอทีนโมโนไฮเดรตเนี่ยถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับกินวันละหนึ่งสกู๊ปห้ากรัมไปเรื่อยๆแล้วรอเห็นแรงตัวเองเพิ่มขึ้นได้เลยครับ